เรื่องของงานกาชาดปกติคุณเคยไปงานกาชาดแล้วมันมีรถบัมป์ไหมเคยขี่ไหม
อ๋อเคยตอนเด็กๆเออ
สนุกสนานเนาะส่วนใหญ่
ไล่ชนเขาใหญ่เลยนะ
ใช
รถบัมเนี่ย
่โอ้ยิ่งชนยิ่งมันนะคะ ปกติจะเป็นเด็กๆค่ะ แต่ว่างานนี้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยไม่ใช่เด็กธรรมดานะคะ แต่เป็นเบบี้แครอทเป็นพระค่ะ ดูคลิปนะสามเณรค่ะ
โอ้โห
3 รูปนะคะ จริงๆก็
เอ้ยได้เหรอ
เป็นเณรจริงๆ
โอ้โห
คือมีคนถามว่าใช่เณรจริง ๆ หรือเปล่าหรือยังไงนะ
มาเป็นหมู่คณะเลยนะเนี่ยเณรนะ
กำลังนั่งรถบัมเนี่ยนะคะ แล้วก็สนุกสนานใช่ จีวรนี่ปลิวใช่มีบางจังหวะชนกันโอ้ไม่มีแบบไม่สนใจไม่แคร์นะไม่แคร์สายตาคนที่มองเลยนะคะ คลิปนี้นำมาโพสต์ในโซเชียลมีเดียระบุข้อความบอกว่ามวนบอแน่น้อย มาในเครื่องแบบเลยเด้อหมายถึงว่าแบบอุ้ยสนุกไหมเณรน้อยแหมมาในเครื่องแบบเลยนะ บางคนก็บอกว่าเณรก็เหมือนเด็กนั่นแหละจะเอาอะไรกันมากมายคือเขายังเป็นเด็กอยู่นะ ขณะที่บางคนก็บอกว่าเอ้ยแต่มันไม่เหมาะสมนะ กับสมณเพศที่ถือครองอยู่ และตามสถานที่แบบนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นอโคจร พระสงฆ์เนี่ยหรือแม้แต่เณรเนี่ยห้ามเข้า ทีนี้ตรวจสอบก็พบว่าเหตุเกิดในงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะสามเณร 5-6 รูป เดินเข้ามาขอซื้อบัตรเพื่อเข้าไปขับรถบัมป์ซึ่งคนขายเนี่ยเขาก็ถามนะบอกว่ามันสิบาปบอมันจะบาปไหมปรากฏว่าสามเณรบอกบ่บาปบ่บาปซื้อได้เล่นได้ ก็เลยขายบัตรให้3ใบ ซึ่งก็มีสามเณรเล่นเพียงแค่3รูปที่เหลือนี่ก็ดูให้กำลังใจอยู่ห่างๆค่ะ
อืม
บาปไหมคะคุณ
แต่จริงๆเณรก็มีศีลไหมมีศีล 10 ข้อ
10 ข้อ10 ข้อ10 ข้อ10ข้อ
คือก็น่าจะมีเรื่องของการสำรวมไม่ขนาดศีลแปดอะเวลาเราไปถือศีลแปดยังต้องสำรวมห้ามทาแป้งห้ามอะไรห้ามนอนที่นอนใช่ไหม
อันนี้ต้องให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพยอมอบรมครับ
ที่นอนนุ่มอะไรอย่างเงี้ย อืม
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง